จะขอน้อมนำกล่าวคำขอขมาสังเวยเทพพยดาพระพรหมเจ้าที่หรือการลงเสาเอกเสาโทนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สะเกกาเมจารูเปคิริสิขารตเตจันตาริเควิมาเนทิเปละเตจะกาเม ตารุวนะคะหาเนเคหาวัตถุมหิคิเต ภุมมาจยันตุเท วาชระธาราวิสเมยคันทัพพะ นาคาติทันตาสันติเกยังมุนิสวะจะนังสาทะโวเมสุนันตุ อายาจา นะกะโรอะยัมมะพันตา อายาจนะกะโรอะยัมมะพันตา อาอายาจนะกะโรอะยัมพะทันตา ข้าพระเจ้าขอนอบน้อม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณพระปัญญาคุณและพระมหากรุณาธิคุณเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ผู้เป็นมงคลในโลกด้วยวันนี้เป็นวันดีสุภาวาระดิถีอันเป็นมงคลข้าพระเจ้าได้ดำเนินการจัดสร้างปลูกบ้านออฟฟิศที่พักคนงานเพื่อทำการอยู่อาศัยและสร้างกุศลสมาทานถวายแด่พรหมเทวดาผู้สิงสถิตณสถานที่อาณาบริเวณแห่งนี้จึงขอขมาณโอกาสอันเป็นมิ่งมงคลนี้ข้าพเจ้าได้จัดเครื่องสังเวยเป็นเทวตาพลีไว้แล้วจึงขออัญเชิญเทวดาทั้งหลาย มีพระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระพรหมเจ้าที่ตลอดถึงเทวดาผู้สถิตทั่วแว่นแคว้นแดนภูเขาพื้นปฐพีมนนทีและท้องนภากาศทุกแห่งหนโดยโปรดมารับเครื่องสังเวยที่ข้าพเจ้าได้จัดถวายไว้นี้ด้วยเดชะบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นมิ่งมงคลของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลายและ พรานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาทุกโอกาสณเวลานี้จึงขอเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายดังที่ได้เอ่ยนามมานี้และไม่ได้เอ่ยนาม ได้โปรด อภิบาลรักษาและอำนวยอวยชัยให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งบริวารและบุตรครอบครัวจงมีความสุขเกษมสำราญชื่นบานตลอดไปด้วยเทอญ